สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอ ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ แปด เดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ แปดนาฬิกากับอีก ยี่สิบ นาทีนะครับ เช้านี้ผมมีในส่วนของ Power Amp มือสองนะครับ มาอยู่สองแท่นนะครับ วันนี้ขออนุญาต รีวิวนะครับให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ เป็น Power Amp ของ Wartech นะครับ ตัวหนึ่งตัว เข้ามาหนึ่งแท่นครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เป็น Wartech สามพันหก RMS นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ สภาพปานกลางนะครับผม สภาพก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ไม่บอบช้ำมากนักนะครับสำหรับ Power Amp มือสองสภาพสวยๆครับไส้ในเดิมๆนะครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ตัวนี้ ขับ สิบแปด นิ้ว Channel ละ สาม Channel ละสี่ได้สบายๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ เคยใช้แล้วเป็น amp bridge นะครับสำหรับตัวนี้ Wartech สามพันหก RMS นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Power Amp ที่ ตอบโจทย์นะครับในส่วนของขับ sub bass นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp ที่อยู่คู่กับพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงของเรา อีกยาวนานอีกบริษัทหนึ่งนะครับ Wartech นะครับเป็นบริษัท แนวหน้าของเมืองไทยเราเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจครับผมตัวนี้ผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสติกเกอร์ด้านข้างนะครับก็ยังอยู่นะครับตัวนี้มาแบบไหนก็รีวิวแบบนั้นเลยนะครับขายตามสภาพนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ inbox หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอตัวนี้เป็นรุ่นสองฟิวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ในส่วนของด้านหลังนะครับรุ่นสองฟิวนะครับตัวนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับต้องกราบขออภัยนะครับ ดูฝั่งนึงนะครับ โอเคนะครับผมตัวนี้เป็นสองฟิวนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับเบอร์โทรก็ด้านหน้าเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Wartech สามพันหก RMS นะครับในราคาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ เอ็น พี อี นะครับหรือว่าณัฐพงษ์ซาวนะครับ ซี สามพันหก เอช นะครับตัวนี้ก็ขับสิบแปดนิ้วข้างละสองข้างละสามได้สบายๆนะครับเป็น class H นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้น่า จับจองไว้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับตัวนี้ลองแล้วนะครับ test แล้วไส้ในเดิมๆนะครับ test แล้วขับสิบแปดนิ้วข้างละสามนี่สบายๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว ซี สามพันหก เอช นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับน่าใช้นะครับสภาพสวยๆเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ ห หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันครับเผื่อท่านไหนที่สนใจครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ power amp รุ่นอื่นนะครับก็ยังพอมีให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจสินค้ามือสองนะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทาร์ปอะตอมนะครับ เป็น class D switching นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไม่ว่าจะเป็น Vortex เอ่อ My เอ็น พี อี นะขออภัยนะครับ My เอ็น พี อี ตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นรุ่น วี ไอ พี เจ็ด นะครับ Vortex ก็จะเป็นตัว Bipolar หนึ่งพัน นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับสำหรับตัว Microtech หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี อี เป็นตัว Switching นะครับ เอ็กซ์ สองพันสี่ เอส นะครับตัวนี้ตัวนี้ก็ขับ สิบแปด นิ้วข้างละสองได้นะครับ ตัวนี้ก็ Artec นะครับผม Artec เข้ามาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ N-Tech Audio นะครับ สามพันหกร้อย RMS ตัวนี้ สิบแปด นิ้วข้างละสองข้างละสามได้นะครับข้างละสองอิ่มๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีอยู่สามแท่นนะครับใครที่สนใจครับ inbox เข้ามาได้นะครับผมแวะเข้ามาชมได้นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นทาดาโปรแปดนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆเลยนะครับทาดาโปรแปดนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสิบแปด นิ้วข้างละสองสบายๆนะครับสนใจตัวไหนก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับแล้วก็จะเป็น เอ็น พี อี อี สามพัน นะครับตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับมีอยู่หนึ่งตัวนะครับเป็นรุ่น I นะครับ E version I นะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของตู้ sub bass กันบ้างนะครับตู้ sub bass ก็จะมี ทู เค นะครับ ทู เค ก็ยังอยู่นะครับใครที่ยังมองหาตู้มือสองนะครับ sub bass สิบแปด นิ้วของค่าย ทู เค นะครับเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มโรงงานเลยนะครับหูจับเหล็กนะผมสัตว์สีระเบิดสวยๆนะครับไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลนะครับใครที่ยังมองหาตู้สูตร ทู เค นะครับเอาไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเทอร์โบนะครับเทอร์โบสิบแปด นิ้วนะครับสิบแปด นิ้วที่เข้ามาเมื่อวานก็จะมีของบาวไก่นะครับที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ในส่วนของคลิปเดียวก็จะเป็นของบาวไก่นะครับ อุบลนะครับทางอุบลนะครับมีอยู่หกใบนะครับอันนี้ใบละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นสูตรเทอร์โบนะครับตอนนี้ความกว้างก็จะอยู่ที่ หกสิบนะครับกว้างหกสิบ ลึกเจ็ดสิบสองนะครับสูงแปดสิบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ หนึ่ง พันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตู้ เทอร์โบเหมือนกันนะครับตัวนี้มาด้วยกันครับเทอร์โบเหมือนกันแต่คนละค่ายนะครับ ผลิตคนละค่ายนะครับเป็นตัวนี้จะเป็นค่าย เค เอส Audio นะครับ เค เอส Audio นะครับผมเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับตัวนี้ เป็นเพจ Speakon นะครับสำหรับตัวนี้เป็นเพจ Speakon ใส่ดอกด้านหลังเหมือนกันนะครับสูตรเทอร์โบนะครับตัวนี้ความกว้างจะอยู่ที่ ห้าสิบหก แปดสิบ แปดสิบ นะครับกว้างอยู่ที่ ห้าสิบหก ลึก แปดสิบ สูง แปดสิบ นะครับสำหรับสูตร ตู้เทอร์โบเซตนี้นะครับมีสามใบนะครับ มีอยู่สามใบส่วนบาวไก่ก็อยู่ที่ความกว้างจะอยู่ที่ความกว้างจะอยู่ที่หกสิบลึกเจ็ดสิบสองสูงแปดสิบนะครับตัวไหนที่ตอบโจทย์กับลูกค้านะครับหรือว่า ตรงตามสเปคที่หาอยู่ก็ทักแชทอะไรมาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับแล้วก็เบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ฝากพี่ๆสมาชิกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ อี พี นี้คลิปช่วงเช้าๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ